โตครับพี่ โตครับพี่ ตั้งใจครับ
ผมฆ่ามันพันกล่องเนี่ยมันเยอะเลยอะมี spawner
โตครับพี่
เอ้ยมันโอ้ตกใจนะคุณผมก็ฆ่าคนไปหนึ่งคนเนี่ยเกือบจะไปได้สักเป็นสี่แล้วเนี่ย
ตาแดงๆเนี่ย ตาแดงๆที่ไว้ใจ
เก็บอาวุธเยอะเก็บอาวุธไว้ เราต้องการอาวุธเราไม่ต้องการ
อาวุธ
เฮ้ยเจอของชาร์จ
ไม่มีโอ้ยใครมาตีผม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 
เจอรองเท้า
เฮ้ยผมเจออันนี้คุณลูกปี้มันน่าจะฆ่าได้นะนี่วะ
มันก็เอาให้หมด
ลูกปี้มันเป็นใบไม้อะไรอย่างมันฆ่าได้นะผมว่า
จะแดงตายอย่างคลิปเลยไหมครับเนี่ย
มันติดครับสำเนียงผมครับ มีปัญหาไหมครับ
อ๋อ ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเค โอเค
ครับ ลูกพี่ไม่เอาอาวุธเนี่ยของเล่พี่นี่ลูกพี่
ว่าไม่มี
เนี่ย
ผมมีเป็นล้านนะเนี่ยคุณผู้ชมไหม
มันเอ็นชาร์จมากเลยนะ
เอ็นชาร์จ
จริงๆเลย
ผมก็มีเหมือนกันรองเท้าเอ็นชาร์จ
น่าจะเป็นเอ็นชาร์จทุกอย่างเลยนะครับลูกพี่มีดาบเอ็นชาร์จด้วยครับลูกพี่ creeper มาจากไหนดีวะ
ติกดค้างดิ ไม่กระโดดได้แค่นี้อ่ะ มันเอ็นอะไรวะ ไอตีตูด เจ็บจังเลย
พี่มันนี่มันเอ็นชาร์จนะครับลูกพี่ผมอยาก เดี๋ยวอันนี้ไม่ชุดก่อนนี่มันแปลกๆนะครับลูกพี่ผมอยากได้ครับ
ก็โยนดิ
กอทองครับผีเอามัน
โอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาเหล็กทิ้งแล้วก็ ไม่ใช่เอาดาบ
ปีจะไม่มีคุณนะครับอันนี้มันมีเหล็ก อุ้ยมีทองครับลูกผีมันชุ่มได้
ซุ่มได้จริงไม่ใช
จริงครับลูก่ผี
มันเป็นกล่องใส่ของคุณลองกดเอาของเข้าไปนั่นดิหายเกลี้ยงแน่ ครับ
ไม่ใช่ครับลูกผีผมไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่พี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 ่ลูกผีพี่พี่พี่
อ๋อเข้าใจ
นี่นี่นี่ลูกผีครับผมขอร้องกับลูกผีได้ไหมครับอันเนี้ย ผมอยากรู้มันเล็กขนาดไหน
อย่าเลยอย่าเลย อย่าพูดอย่างนั้น
ลูกผีครับ
อย่า
อย่าครับผมจะตายนะครับลูกผี
มาแกกินก็ได้นี่
อะไรกิน
มันกินได้ของมันเยอะแยะ
ไอ้ นี่ตีนมันปลาได้มีพูดเลยนะ จะตีใส่ได้เรียบร้อยครับอุดอุดอุด อุดอุดมันนี่มาอุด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 
ของคนลงรังเลยอ่ะ ของโคตรลุงลังเลย
โอ้ยอุดอุดมันต้องใช้ได้กินนะครับลูกพี่
กินหมดไม่สนลูกใคร
จริงเหรอครับไม่ใช่ มันกินได้อะลูกพี่ ลูกพี่ปอนไหมครับ
มาเนี่ยให้มันกินนี่
หัวใจมันลดไปประมาณ 55อันเหลือกับ
กินอย่างวะ
มันกินฟางไหมครับคุณพี่ ฟางมันกินไหมครับคุณพี่
สูทรงไม่น่ากิน
จริงเหรอ
หรือเปล่า
เอาฟาง คุณพี่กับมันกินอะไรมันกินปลาอะไรเนี่ย
ปลาไหลหมายความว่าไง
ตี จะตีอุดไหมกับคุณพี่ ไป ออกมานี่กัน
เอ้ยโอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวไปแล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปเลยไปเลยไปเลย ข้าบริวาร
เจเก ออกตามมาวันพีซพีซพี
มันร้องเพลงวันพีชแล้วเหรอ
จากวันพีซ
เราจะไปหาวันพีชกัน
พีซ พีซพีซบีบีบี
แล้วเดินวนทำไมนี่
วนไล่ไม่ได้วน
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวผมไปทางนี้ก่อน
นี่เราอยู่ไหนกันนะ
ไปได้ไหมผมว่า มันว่ายน้ำไม่เป็นนะ
เหมือนจะแบบ
คุณว่ายน้ำไม่เป็นหรอก
เออไปเลยอูดมันว่ายเป็น
ไปทางดีกว่า
เมื่อคุณไปคุณก็เจอทางไกลกว่านี้อ่ะ
จะอ้อม นี่ไงไม่ไกล
นี่ไงไกลมากเลยอ่ะ
นี่ไงไม่ไกล
โคตรไกลเลย
ดีขึ้นนิดนึงนี่ไงตรงนี้ดีขึ้นนิดนึงมันจะได้ไม่ต้องเดินมาก เอ้ยนี่ไงผมฉลาด
ไก่มากเลย
ไกลบ้านปี ผมหมายถึงไกลบ้านพี่นะ
ไก่อ๋ออยากกินไก่ไก่ไม่
ใช่ใช่ใช่ไก่ไก่
อ๋อ
คนโง่เขาจะไม่รู้นะ
อ๋อ อ๋ออ๋อนี่ด่าผมไหมเนี่ยหลอกด่าไหมเนี่ย
เปล่าพี่
อ๋อ
เมื่อไหร่จะเจอเมือง
เจอไว้หนึ่งอันไง
ใจ เลย ว่าคุณลองพูด
ไอ้เราไม่มีไบโอมอะไรเลย
เอาลองพูดดิมันเพิ่มมันมีอะไร
มันเป็นหม้อน้ำธรรมชาติเอาไปเลย
ไอ้อุ่นกินน้ำเลย อุ้ยหิว
คุณเล่นอะไรของคุณเนี่ย ไป
ได้กินเลยครับ พี่ก็รู้ดูเกมนะครับจะมากินอะไรนะ
ไปกินน้ำมันจะสำลักน้ำ มันจะสำลักกินตายดิ ทำอะไรกับ ไป
ผมบอกว่าเป็นอะไร ผมบอกว่าเป็นอะไรเยอะนะครับคุณพี่
เออ
ว่ามันจมน้ำไทย
คนใช้นะเป็นทำให้หูทม นี่อายะทำเรื่องเลยนะ เฮ้ยไปอมนั่นไปอมนั่นไปอมไปอมมันจะกลายไปอมเขียวไปอมเขียว
ไปกับพูดไปนะ
เฮ้ยฟังทรายก็มี
อ๋อ
เออ
สายนี่ทวิตนี่นะครับ
แถวนี้นั่นแหละดีแล้ว
โอเคก็ไปชมในโอเค
อุ้ย
ถามเลย
น้อยจัง
อุ้ย เจอได้ อ๋อมันก่อเล็กกับไปทัน
อ๋อ อุ้ยริมแม่น้ำพาไปสู่ทะเลทรายเนี่ย
เยอะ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 
แล้วไม่เจออะไรเลย เออแล้วไม่เจอไวเวิร์นเลยตัวเอเลี่ยนหรือไม่อะไร
เกือบตุง
แล้วไม่เจอปีศาจเลยอ่ะ
เกือบพัดเขา
ปีศาจหายไปไหน
ที่เธอปล่อยใจไม่ได้
หรือว่าเราตึงเกินไป
เดี๋ยวแววตาที่คิดอยู่ว่า คุณก็ดูหน่อยหน่อย
โอ้ผมดูเหนื่อยมากเลยอ่ะ
อุ้ยอุดจังแม่ขอโทษจ้ะ
คือกลายไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยกลายเป็นแมงมันแต่เรื่องแต่มันตะกี้เลยหรือ โอ้ my god
ไม่ใหญ่ไหม เฮ้ยของปากกาลังสวยไหมดูดิ
ไม่เห็นโอ้สวยสวยสวย
ปกติมันหายากนะแบบเนี้ย
น่าจะใช่มั้งไม่เคยเห็นตั้งแต่นิดเดียวเลยเพราะผมไม่เคยไปแหละ ผมไม่เคยมา
ปกติมันหายากใช่ ก็ใช่หายากแต่ว่าไม่เจอตัวนั้นเลยนะ
ไม่เจอมันเกิดไม่ทันไง
ส้ม
คุณไปเร็วเกินเพื่อนเกิดไม่ทันนะสิ
ช่างมัน เกิดไม่ทันเรื่องมันแล้วก็โชว์ดีแล้วไหมล่ะ เอาลองมันเกิดไหมแล้วมันมาฆ่าตูดไอ้ตัวนี้
ไม่เอา
เดี๋ยว
เราไปไวโอมดีกว่ามันจะมีตัวอื่น
โอ้ยเจ็บ งั้นมันกินนะ
มัน ไม่มีไว้
คุณนะคุณดูปะการังก่อนปะ จบคลิปกันเถอะมะ
มันชมในปะการัง เออ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยว ฮะ
ให้กูจิล่าก่อน
เล่นอะไรกับอูฐเนี่ย
เอาเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้กับแมป
อันนี้แล้วก็เริ่มเปิด
อะไรก็ไม่รู้แมปในนี้ไม่มีอะไรสาระสักอย่างเลย
มาไม่รู้ มอดเว้ยพี่แมปเว้ย มอดอะไรไม่รู้
ไม่ใช่ไงกระต่ายหน้าเดือนมองหน้าเรื่องเหรอ
แล้วขอจบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะขอไปกันก่อนนะครับ
เดี๋ยว พอแล้วจะไว้ผมขอลองอันนี้ถึง เดี๋ยว
นิดเดียวอ่ะแล้วกดค้างดิ
ค่ะ เอาผิดอัน
ไม่โดน
ผิดอันทำไงทำอะไรใช่ไง
ไม่โดนเลยอย่าฆ่าผมเลยผมตาย
โอเคเราต้อง
อันนั้นก็ลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะขอไปก่อนละบ๊ายบาย
คุณเดี๋ยวอูดหาย โอเคขึ้นอูดก่อนขึ้นอูดก่อนขึ้นอูดอ่อน
โอเค
อ่ะอูดก่อนนะ